พูดไม่ถูกลูกหูแต่เช้าเลย
ดำก็มีเสน่ห์อยู่
โอ้แต่มันว่าอย่างนี้จริง
อร่อยไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
Delicious or not? กินไม่โอ้โห ไม่มีอะไรกิน อร่อยไหมครับไม่ ฝากโรงแรมให้หน่อยนะ ดูแลครับผมกระเป๋าที่โรงแรมนะครับ อ่าวันนี้ครับเช้านี้เราจะไปที่ ไปดำน้ำครับ diving ในอ่าว ของเกาะช้างนะครับ คณะโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับ ก็เตรียมตัวไปแล้วครับ ครับไปกันเลย let's go ไอแบร์คือสุดท้ายแล้ว สู้ไหมสู้ อ่ะสู้ไม่สู้ทางนี้สู้ไม่สู้ เบาจังเลย <laughs> อ่าสู้ไม่ไปไม่ไป ไปไม่ไป อ่ะเอาไปขอขอเสียงขอยกมือหน่อยยกมือหน่อยใครไม่ไป โอ้ไม่ไปเพียบเลย <laughs> ยาครับยาผิวหล่อน ไหมครับ
สกัดกันเลยเหรอ
นะ ไม่อ้วกครับ ไปที่ไหนครับ Where are you going? Where are you going?
เอ๊ะเหรอเอ๊ะขับรถมอเตอร์ไซค์มากับยายเหรอ
Where are you going?
เอ๊ะ
ปะการังโอเค Where are you going? Bye.
ไปซื้อขนมปังให้ปลาได้นะคะปลาเยอะทุกเกาะเลยนะคะ
Uh, Buy the bread for the fish. Twenty baht.
ปลาได้นะคะ
Five baht, five baht, twenty baht, twenty baht. Where are you going, ma'am? Ma'am?
No.
Nah, bye.
จากเกาะตราด ไปสู่หมู่เกาะรังนะครับ ซึ่งจะไปดูปะการัง coral นะครับตอนนี้เป็นสมาชิกลูกเรือของเรานะครับ อยู่บนเรือพานนะครับครับตอนนี้เมื่อเช้าเนี่ยอากาศก็ฝนตกประปราย แต่ตอนนี้ฟ้าฝนก็แพ้ใจเราครับ หายไปหมดครับแล้วเราจะไปสู่เกาะรังครับ ด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ขอให้มีความสุขในการเดินทางและ ท่องครับ สวัสดีครับ ตลอด อ่ากุลัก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  วันนี้คณะ อ๋อมีอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ ฝนตกเมื่อคืนก็กำลังโปรยปลายลงมาสู่ หัวท่านๆนะครับ ตอนนี้เรืออุบลพันธ์ของเราก็กำลังเดินทางนะครับ ไปสู่ ขณะนี้เรืออุบลพันธ์ของเราก็กำลังมุ่งสู่เกาะรังนะครับ ข้างหลังเราเป็นเกาะหมู่เกาะช้างนะครับ เกาะช้างใหญ่นะครับ ซึ่งเกาะช้างใหญ่ ตอนนี้ข้างล่างข้างล่างเป็นเบนะครับ เป็นอ่าวบางเบ้า ซึ่งเป็นบริเวณที่ เรือแล้วก็นักต่างชาติก็จะมาซื้อตั๋วแล้วก็ลงเรือต่างๆนะครับ เพื่อไปดูปะการังนะครับคุณคือใคร สวัสดีครับ Welcome to Thailand. This is Koh Chang Island Elephant ครับ uh, I would like you to tour in Thailand. Very very beautiful this mountain in Koh Chang Shark and Koh Chang. And now we invite you follow me with me uh, go to Koh Rang and see the coral now. This minute, two hours and see the coral. Let's go now. สวัสดีครับ เราจะ คณะทัวร์ทริปนี้เป็นของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ วันนี้วันที่ วันที่สามเดือน เมษายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ เราคณะครูโรงเรียนโนนสูงศรีธานีจำนวนทั้งหมดหกสิบกว่าท่านนะครับเกือบเจ็ดสิบท่านก็มาทริปที่เกาะช้างบริเวณด้านหลังครับเป็นเกาะช้างตรงนั้นอ่าวบางเบ้านะครับเป็นบริเวณท่าเรือเราจะพาท่าน แล้วก็เหมารถเหมาเรือนะครับแล้วก็ไปเที่ยวที่เกาะรังเพื่อไปดูปะการังนะครับ สวยมากเมื่อเช้าฝนก็ได้ตกนะครับ เล็กน้อยแต่ตอนนี้ก็หยุดแล้วคาดว่าพอไปถึงกลางทะเลฟ้าน่าจะเปิดน่าจะเป็นใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาท่านประมาณอีกสองชั่วโมงนะครับเราไปเจอกันที่เกาะรังครับมาดูปะการังไป let's go โอเคครับ อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราก็เดินทางอยู่ผ่านจากเกาะช้างได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับเหลือประมาณชั่วโมงครับถึงเกาะรังนะครับตอนนี้ที่มองเห็นนิดๆนะครับคือ เกาะช้างซึ่งเราผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ต่อไปเราก็จะเดินทางด้านหน้านะครับอีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงจะเจอเกาะรังเกาะรังเราจะไปดู ปะการังด้านหลังของเราจะมีเกาะเกาะหนึ่งน่าจะเป็นเกาะเกาะเหลาหยานะครับ ใกล้ของเรานะครับเป็นธงชาติแห่งหนึ่งครับของไทยนะครับ อ่าอีกสักพักหนึ่งอีกชั่วโมงหนึ่งมาเจอกันครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงที่เกาะรังครับจะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกับสามสิบนาทีนะครับตอนนี้เพื่อนๆพี่น้องจากโนนสูงศรีนะครับโอ้ยยกมือหน่อยโอ้โห ตอนนี้ด้วยครับตอนนี้ด้วยตอนนี้ด้วยตอนนี้ด้วยครับโอ้ ตอนนี้เรามาเต็มนะครับอ่าตอนนี้มุมอ่านี่เกาะรังนะครับบริเวณนี้จะมีปะการังกระปังหาเอ่อเยอะแยะนะครับผมบรรยายไม่ถูกโดยเฉพาะเอ่อ sea fish นะครับ โอ้โหเยอะนะครับหาเรื่องการหา ครับอีกสักครู่อีกสักไม่เกินสองสามนาทีเราจะลงอ่า drive dive นะครับ into the sea ครับเราจะไปหาหอยปูปลานะครับโอเค
ภาษาเขมรด้วยเขมร
สักพักนึงครับ
เขมรเขมร
ขแม่ขแม่อ่าขยมขยมขยมโต ขยมขยมละออขยมละออละออไม่ว่าหล่อนะครับ สะอาดสะอาดแปลว่าสวยนะครับสะอาดสะอาด ครับสวยครับโอเคครับอีกสักครู่ แล้วอีกสักแป๊บนึงเราจะไปเจอกันครับที่อ่าวน้ำบริเวณนี้ครับเพื่อดูปะการังนะครับ อ่าตอนนี้เรือของเราก็จอดบริเวณเกาะเต่าเกาะเล็กๆนะครับบริเวณรอบๆก็จะมีปะการังสวยงามแต่ละคนกำลังขมักเขม้นกันอยู่กับ snorkel แล้วก็เสื้อชูชีพของตัวเองนะครับปรากฏใส่ถูกบ้างผิดบ้างพร้อมเลยครับโอเคดีครับบางคนก็หน้านิ้งคิ้วขมวดไม่ได้ทาครีมรองพื้นนะครับก็รีบจัดการนะครับนะครับเออตอนนี้ฝนกำลังจะตกไม่ต้องทามากนะครับไม่ต้องทามากนะครับยังไงผิวก็สวยอยู่แล้วนะครับคนโคราชผิวสวยทุกคนครับสวัสดีครับหนึ่งคนครับไปแล้วครับ อ่าไปแล้ว ใช่ โอเคหนึ่งคน ยันตายให้หน้ามาหน่อย
ใส่รองเท้าลงไปไหม วัดกองนุยได้แต่นุยนุย
ใส่รองเท้าดีไหม อ่ะ อะไรสวย อะไรรือสวย อ่าตอนนี้สมาชิกเราก็ทยอยลงเรือนะครับเพื่อไปดู ปะการังครับกัลปังหาครับตอนนี้ปลาพยูนตัวใหญ่ตกน้ำตูมตกไปแล้วครับ อ่าดูหน้าหน่อยดิใครเอ่ยเงยหน้าหน่อยดิ
สนุกสนานอย่างแรงครับ ใช้ snorkel ครับ สด
ชั้นไหนเมื่อกี้ชั้นนี้ครับ
แต่ละคน
สภาพขึ้นมา
พี่ต๊อกจะพูดอะไรพี่ต๊อกจะพูดอะไรไหม
ครับตอนนี้เราอยู่
อ่าพี่ต๊อกว่าอะไรบ้างมีอะไรบ้างจะพูดไหม
มีหอยปูปลาโอ้โหเยอะแยะดูจากนาใครไม่ลองเสียดายแย่เลย ฝากท่านที่เปลี่ยนบ้างสวัสดีครับ โอ้ดูกันได้ดูกัน
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
จับไม่ทัน จับไม่ทัน
เอาทีละคนทีละคน มีอะไรพูดไหมครับมีอะไรพูดไหมครับ มีอะไรพูดนะครับบันทึกเสียงได้ครับ เอาไปยกมือแบวๆครับ พี่พรว่าไงครับพี่พรซ้อม อ้าวซ้อมว่ายน้ำเมื่อวานครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะ โอเคครับลอยลอยตุ๊กปองครับลอยตุ๊ก
มันเป็นสีมันลื่น เวลาเหยียบอ่ะ
ตอนนี้ใครเอ่ย
มันเป็นสีมันลื่น เนี่ยเวลาเวลาจะเทคอ่ะ
โอ้ตอนนั้นมีมีแผนกลากด้วย
ตรงนั้นแหละเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ
ไม่ได้หนึ่งมันลื่น
หนูยืนไหมจะถ่ายให้เร็ววิดีโอ
มันลื่นมันปวด
เดี๋ยวนะ
มันเป็นสีเวลาเทคมันลื่นหน่อยระวังนะ
หนึ่ง สอง
นู่นนู่นข้างบนนู่นน่ะระวังนะระวังนะ ไม่เหยียบกับมันลื่น สองรอบครึ่งก็พอนะ
เดี๋ยวนะ
ลื่นไง
ใจเย็น
ดีกว่า
ใจเย็น
มันลื่นมันลื่นนี่มันเหยียบไม่ได้
เดี๋ยวมองไม่เห็น ใครคะ อาจารย์พุทธขา อาจารย์พุทธลมขา พุทธวุฒิชัย โอ้
หอยบ้านอยู่ไหนครับหอยบ้านผมอยู่ไหน สดชื่นครับ อีกรอบครับ อีกรอบครับ ว้าวเอ้าวันเดือนสี่
น้ำเค็ม น้ำเค็ม น้ำเค็มอร่อยดี แต่ลงไปน่ะ สวยมากเลยข้างล่างน่ะบรรยากาศมันคนละอย่างข้างบนเลยนะ
เดี๋ยวนี่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว
จ้า
มันลอยมันลอยแถวนี้มันลอยเชียวผมนี่อ่านี่กลุ่มหนึ่งครับกำลังขมักเขม้นกับอาหารครับ อีกสักพักนึงเราจะไปลงเอ่ออีก อ่าโอเค อะไรครับ
อาหารแนะนำวันนี้ค่ะ
อ๋อคืออะไรครับ
ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดทะเลค่ะ รวมทะเลค่ะน่ากินมากค่ะ
อ๋อทะเลโอ้โหทะเลเต็มเต็มจานเลยนะครับโอเคครับ
ทะเลเต็มจานเลย
กุ้งตัวเล็กไปหน่อยค่ะ
อ่าหลังจากเราว่ายน้ำมาแล้วก็มากินข้าวปลาอาหารครับมีมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอครับ ไปครับขอให้อร่อยนะครับ Enjoy your meal กุ้งครับกุ้งโอ้โหขอให้เป็นเอ่อความดันไวๆนะครับขอบคุณ นางพญาราชินีทะเลครับเป็นไงบ้าง What's about
อังคณา เอาปรบมือให้พี่อังคณา ให้บริการเราเป็นอย่างดีเลยดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับ เอ่อมีมีข้อแม้อย่างหนึ่งว่าถ้างั้นผมจะไม่พูดไอ้ที่ผมแต่งชุดฮาวายอะไรไปนะห้ามเอาลงเน็ตโรงเรียนโดยเด็ดขาดเลย